ดูนั่นเพื่อนหมุนอนาล็อกปึ๊บเห็นไหมทะลุช่องแล้วเห็นไหม โอ้โหยิงไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมผมก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการอัปเดตของเกมนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมขอพูดถึงโทรศัพท์ผมก่อนนะครับที่ที่เพื่อนๆเห็น อยู่ตอนนี้คือโทรศัพท์เครื่องเก่าของผมนะครับ ผมเลยเอามาอัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดู เพราะโทรศัพท์เครื่องใหม่ของผมมันอัดเฮ้ย มันอัดคลิปหน้าจอ มัน ไม่ได้ยินเสียงที่ผมพูดมันได้ยินแต่เสียงเกมนะครับผมลองปิดเสียงเกมแล้ว มันก็ยังได้ยินเหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่รู้จะ พูดยังไงนะครับผม ก็เป็นว่าตอนนี้ผมก็เลยมาเล่นในเครื่องเก่านะครับเพราะว่ามันอัดคลิปได้ดีกว่านะครับ แต่เรื่องคุณภาพก็จะ สู้เครื่องใหม่ไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นนะ วันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแนะนำให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันนะครับผมขอ อธิบายเรื่องการอัปเดตก่อนนะครับ การอัปเดตนะครับผม ที่ผมบอกว่าวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับ ผมได้ข้อมูลมาจากช่อง YouTube ยูทูบเบอร์ของเวียดนามนะครับที่ทำเกี่ยวกับ dreamleague Soccer เวียดนามนะ อืม ผมเข้าไปดูผมเข้าไปแปลภาษาแปลอะไรนี่แหละ ได้จับใจความได้ว่า เขาจะอัปเดตวันที่ห้าพฤศจิกา แต่แต่นะครับ หรือว่าคิดว่าผมเป็นข้ออ้างของผมก็ได้นะครับอันนี้คือผมก็ผิดจริงๆนะครับ ผิดก็ยอมรับผิดนะครับผม จะพูดเรื่องอะไรวะลืมแล้ว คือ เขาบอกว่าเขาจะอัปเดตวันที่ห้าพฤศจิกา แต่ก็คือ ผมลืมคิดไปว่าวันที่ห้าพฤศจิกา เกี่ยวกับเกมทั้งหมดเลยนะครับทั่วโลกนะ ประเทศอื่นเขาจะอัปเดตก่อนประเทศไทย เป็นอาทิตย์เป็นเดือนเลยนะครับถ้าใครเคยเล่น อาร์ โอ วี จะรู้นะครับว่า ประเทศเวียดประเทศเวียดนามเขาจะอัปเดตเกมก่อนประเทศไทยนะครับ อย่างเช่นตัวละครอันนี้พูดถึง อาร์ โอ วี นะตัวละครใหม่เข้ามานะครับ แต่ว่าประเทศเวียดนามอ่ะได้มาก่อน อัปเดตได้ก่อนเล่นได้ก่อนนะครับส่วนประเทศไทย ยังตัวใหม่ยังยังไม่เข้านะครับ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะมันถึงจะเข้านะ ก็คือพูดง่ายๆว่า เวียดนามมันจะอัปเดตก่อนเราแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เป็นข้ออ้างนะอันนี้คือเรื่องจริงนะถ้าใครเล่นเกมจะรู้ว่า ถ้ามีการอัปเดตอะประเทศเวียดนามมันจะอัปเดตก่อนประเทศไทยเป็นเพราะอะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ อย่าไปแข่ง อาร์ โอ วี ที่ประเทศเวียดนามนะครับประเทศเวียดนามเขาเอาตัวใหม่มาเล่นแต่ประเทศไทยตัวใหม่ยังไม่เข้ายังไม่รู้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ย มันมี skill อะไรเราต้องหลบมันยังไง ประเทศไทยไม่รู้เลยนะครับ จนแพ้นะ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งไอ้ตัวที่วาร์ปจากข้างล่างขึ้นข้างบนได้อะไอ้ตัวนั้นอะคล้ายๆหุ่นยนต์อะ เอาละครับ กลับเข้า เกมของเรานะครับ dreamleague Soccer Thailand นะครับ ผมฝากด้วยนะครับ เดือนธันวานะ ผมมีคิวแข่งกับประเทศเวียดนามนะครับ ผมได้พี่แอดมินในกลุ่ม Dream League Soccer ประเทศไทยนะครับ เข้ามา เชิญผมนะครับ ให้ไปแข่ง กับเวียดนามนะครับ เดือนธันวานี้ แต่ยังไม่รู้วันที่เท่าไหร่นะ อันนี้ผมก็ประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันด้วยนะครับ รายการอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็ยังไม่รู้รายละเอียดนะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูเกม เข้ามาดูเกมกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่การซ้อมนะครับ สิ่งที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำให้เพื่อนๆดูยังไงนะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ วิธีการแย่งบอลนะครับ จะบอกยังไงดีวะ เดี๋ยวผมอธิบายอธิบายให้เห็นภาพก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปเล่นเกมจริงนะครับ สมมติว่าไอ้คู่แข่งเรามันได้บอลนะครับ อันนี้สมมติว่าตัวเรานะ เราจะวิ่งแข่งกับมันอ่ะ เราเราจะวิ่งเข้าไปหามันใช่ไหมครับ เราจะวิ่งเข้าไปหามันให้กดเคาะหน้าจอ สังเกตดูตรงนี้นะ ผมจะเคาะหน้าจอเนี้ย กดย้ำๆๆๆๆเลย ไอ้ตัวเราคือตัวเปล่านะ แล้วผมเข้าไปเล่นให้ดูเลยดีกว่านะ อืม เข้ามาเล่นกับคอมเลยนะครับ ผมเล่นเครื่องใหม่มามันจะเร็วมากนะครับ พอเล่นเครื่องเก่ามันจะหน่วงๆ มันยังไม่ถนัดเท่าไหร่ ผมไปฝึกเครื่องใหม่มาจนเริ่มชินมือแล้ว พอตอนแรกๆแพ้ตลอดเลยนะ เอาดูนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปแย่งบอลมานะครับ เนี่ย วิ่งเข้าไปแย่งบอลนะครับ เดี๋ยวหาจังหวะก่อน กด เห็นไหม การแย่งบอลเห็นไหม ผมเคาะหน้าจอเมื่อกี้ คือมันจะเข้าไปแย่งแล้วมันจะเตะจะสกัดจะอะไรสักอย่างเนี่ยมันมีหลาย skill เหลือเกินนะครับ เดี๋ยวผมเตะบอลคืนมันก่อนนะ เตะคืนยาวเหลือเกิน มาเดี๋ยวผมจะเข้าแย่งบอลใหม่ให้ดูนะ เนี่ย <laughs> กูจะทำสวยๆให้ดูซะหน่อย อ่ะผมขอเล่นไปเลยแล้วกันเนาะ เออผมจะบอกว่า เทคนิคเก่ากำลังจะกลับมานะครับไอ้พวกหมุนอนาล็อกซ้ายขวานะครับ เมื่อกี้ผมหมุนอนาล็อกนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนี่ยผมหมุนอนาล็อกปุ๊บมันจะจ่ายบอลทะลุช่อง ผมว่าอัปเดตหน้าผู้รักษาประตูอ่ะ มันจะเหนียวขึ้นนะครับเพราะว่า แพทเนี่ย มันยิงยังไงก็เข้าอ่ะ <laughs> พูดง่ายๆเลย ยิงไกลก็เข้านะ แล้วผมว่าผมจะแย่งบอลให้ดูนี่หว่าอ่ะมาวิ่งไล่ใกล้ๆอย่างนี้ก็กดย้ำๆๆๆเห็นไหมเคลียร์บอลเลย เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับเผื่อบางทีเราเบียดมันไม่เข้าอ่ะแล้วแต่จังหวะนะครับผมก็อยากหาจังหวะดีๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอ่าวิ่งไล่บอลอย่างนี้นะครับกดย้ำๆๆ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  <laughs> มันได้ผลจริงเหรอวะ ก็แล้วแต่จังหวะแล้วกันเนาะผมก็อยากหาภาพสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูอยู่ ผมว่ามันทำยากอยู่นะ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าวะ เอาเทคนิคใหม่แล้วกันเนาะ เทคนิคใหม่ก็คือหมุนการหมุนอนาล็อกนะครับ หมุนขึ้นบนปื๊บอย่างเงี้ย ฟืบจ่ายบอลยาวมาเงี้ยมันจะทะลุช่องอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนๆ เอากูจะส่งมาฝั่งนี้ เสียงบอลยิง หมุนปุ๊บสังเกตดูนะผมจะหมุนอนาล็อกตลอดเลยนะ แต่ต้องดูจังหวะมันด้วยนะ ผมจะหมุนตอนส่งแบบระยะไกลๆนะ แบบว่าจะทะลุช่อง อะไรอย่างเงี้ย มันก็อธิบายยากเนาะ ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจแหละ ถ้าจ่ายบอลไกลๆอ่ะให้หมุนอนาล็อกนะครับเพื่อนๆมันจะช่วยได้ จะหลอกล่อคู่แข่งได้อะผมเคยอธิบายไปในคลิปกันก่อนแล้วนะครับลองไปหาดูกันได้นะ จบครึ่งแรกแล้ว ส่วนเรื่องการอัปเดตอะผมขอไม่ฟันธงแล้วกันนะครับผมอายมากที่ผมหายไปนานๆนี่ ผมก็ไปฝึกด้วยแล้วก็อายด้วยนะครับที่บอกเพื่อนๆไปว่าอัปเดตวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับผมก็นั่งรอแล้วรออีกเห็นเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าพี่มันวันที่สิบสองแล้วนะมันยังไม่อัปเดตเลย ผมก็แบบ <laughs> ไม่รู้จะตอบเพื่อนๆยังไงนะครับผม ผมก็ดูมาจากช่องเวียดนามนะครับ แต่เวียดนามมันอัปเดตแล้วนะ อันนี้อันนี้จริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆผมไม่ได้โกหกนะ ประเทศเวียดนามมันอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ประเทศไทยยังไม่มานะ เป็นเพราะอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ผมแปลกนะเวลาเล่นกับบอทเล่นกับคอมเนี่ยเนี่ยหมุนอนาล็อกฟึบส่งยาวเห็นไหมเพื่อนๆมันจะหลุดเดี่ยวแบบเนี้ยฟึบยิงไกล โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์คือเข้าเลยนะยิงไกล แพทนี้นี่แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเข้าง่ายเหลือเกินนะ ยิงง่ายแถมโดนคู่แข่งยิงกลับโคตรง่ายด้วย ดูนั่นเพื่อนหมุนอนาล็อกปึ๊บเห็นไหมทะลุช่องแล้วเห็นไหม โอ้โหยิงไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ชอบยิงจ่ายบอลทะลุช่องนะ เนี่ยผมหมุนอนาล็อก ผมก็ไม่รู้จะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจยังไงนะอ้าวกดผิดอีก ก็ไปเพื่อนๆลองไปฝึกดูเอานะครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามเชียร์ผมได้นะครับผมผมจะพยายามถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะ เกี่ยวกับการแข่งที่ผมไปแข่งนะ ก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรมากนะครับผมก็ ขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับมีเทคนิคดีๆอะไรผมก็จะมาแนะนำเรื่อยๆนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ